ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นกราบนมัสการพระเถระนะครับขอโอกาสกล่าวธรรมวินัย สวัสดีท่านพระนวกะ สมณเณรเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน เจริญพรว่าที่อนุพุทธะ อนุพุทธะคืออะไร อนุพุทธะคือพุทธะเล็กๆเก่งมาก แปลบาลีเก่งมากถูกต้อง หมายถึงผู้ที่รู้ตามพระพุทธเจ้าก็คือเป็นพระสาวกนั่นเองเป็นพุทธสาวก นะอนุพุทธะเนี่ยนะ มาดูการพิจารณาเห็นโทษและอานิสงส์นะของบารมีต่างๆว่าถ้าเราไม่บำเพ็ญบารมีนี้แล้วจะมีโทษอย่างไรและถ้าบำเพ็ญบารมีอย่างนี้อย่างนี้จะมีอานิสงส์อย่างไรต่อนะ ในย่อหน้าสุดท้ายหน้า18อันหนึ่งในการใดยาจกทั้งหลายไม่ต้องขอเรา คือไม่บอกเราเลย แต่ว่ามาถือเอาของของเราไปเองนะใครมาถึงก็เข้าบ้านโยมม่วยเลยเปิดหม้อข้าวเอามากินนะข้าวของเอาอะไรเอามาใช้ โยมม่วยจะรู้สึกยังไงเนี่ย
มวยคงดีใจอะครับ
ดีใจนะเอาเลย เดี๋ยวจะบอกโยมวังเดี๋ยวมาจะบอกโยมวังกับโยมชัยไว้นะเจ้ามวยไม่อยู่เมื่อไหร่เข้าไปใช้ของได้ทุกอย่างเลยนะ
วิ่ง ไปเอาเหมือนกันอยู่ อาหาร
อันหนึ่งเราพึงเป็นที่รักและเป็นที่ชอบ ของยาจกทั้งหลายได้อย่างไรคือถ้าเขาไม่บอกเราแล้วมาเอาของเราไปก็ยินดีนะแสดงว่าเขาต้องคุ้นเคยกับเรามากเลย นะ แล้วก็ทำยังไงเราถึงจะเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของยาจกทั้งหลายหรือว่ายาจกเหล่านั้นพึงเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของเราได้อย่างไร นะเขาอยากได้อะไรนะก็จะได้รักเราใช่ไหมเราอยากจะให้เขา อันหนึ่งเราเมื่อให้อยู่แม้ให้แล้วก็พอใจและปลื้มใจเกิดปีติโสมนัสได้อย่างไรก็คือจะปรุงแต่งให้จิตมีโสมนัสครบทั้งสามการ ก่อนให้ก็ดีใจให้แล้วก็เกิดปีตินะหลังจากให้แล้วก็โสมนัสนะเกิดปีติโสมนัส หรือยาจกทั้งหลายของเราพึงเป็นอย่างไรเราจึงจะเป็นผู้มีอัธยาศัยโอฬารก็คือยิ่งใหญ่นั่นเอง อันหนึ่งยาจกไม่ขอเพื่อนำไปก็พึงให้ถ้าเขาไม่ขอก็ยังอยากจะให้อีกนะ มีอัธยาศัยจะให้จริงๆโดยรู้ใจของยาจกทั้งหลายได้อย่างไรเอ๊ะเขาจะชอบอะไรนะเขาต้องการอะไร นะก็ไปหามาให้นะ เมื่อทรัพย์มีอยู่ยาจกก็มีการไม่บริจาคเป็นการหลอกลวงของเราอย่างใหญ่หลวง ทรัพย์ก็มีข้าวของก็มีแล้วก็มีคนต้องการด้วยแต่ไม่ให้แสดงว่าเราเนี่ยหลอกลวงมาก ตั้งใจอยากจะตรัสรู้ใช่ไหมแต่ไม่ให้หรอก หวง นะอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ไม่ให้อันนี้แสดงว่าหลอกลวงมากหลอกลวงอย่างใหญ่หลวงเลยนะ เราพึงสละอวัยวะหรือชีวิตของตนแก่ยาจกทั้งหลายให้นำไปได้อย่างไร คิดถึงอย่างนี้เลยนะให้วัตถุไม่พอไม่หนำใจชาติหนึ่งเกิดเป็นพระราชานะชื่อว่าศรีวิราช พระเจ้าศรีวิราชทรงศีลให้ทานทุกวันเลย ที่ประตูเมือง4ประตูวันละ100,000ขาปณะนะแล้วก็ที่พระลานหลวงอีกที่หนึ่ง5ที่ด้วยกัน แต่ว่าให้แล้วให้แล้วก็ไปนั่งรำพึงอยู่โอ้ยเราให้ทานดีแล้วนะเราได้สละวัตถุแต่ว่ามันเป็นทานภายนอกนะ ทำยังไงเนี่ยแหมถ้าเกิดใครมาขอศีรษะของเราที่สระไว้ดีแล้วแต่งไว้ดีแล้วเนี่ยนะ เราจะให้เลยใครมาขอดวงตาของเราเราก็จะควักให้ใครมาขอหัวใจของเราเราก็จะสละให้ พอรำพึงอย่างนั้นนี่ท้าวสักกะร้อนเลย แปลงเป็นพราหมณ์ตาบอดมา สองข้างเลยตาบอดสองข้างเลยนะแต่ว่ามาขอดวงตาข้างเดียว นะก็มาถึงแล้วมาแจ้งความจำนงขอเข้าเฝ้าพระราชาทูลขอเนี่ยข้าพระองค์ตาบอดสองข้างเลยอยากจะได้ดวงตาสักข้างหนึ่งหูพระโพธิสัตว์ดีใจมากเลย นะบอกว่าท่านมาขอข้างเดียวเนี่ยเราจะให้ข้างเดียวมันไม่หนำใจเราจะให้สองข้างเลย นะดูดิ ก็เลยบอกหมอนะหมอเนี่ยมีฝีมือมากเลยนะหมอเนี่ยไม่ต้องผ่าตัดเลยใช้ยานะยาใช้ไอ้สมุนไพรตำแล้วให้มาโปะที่ตาเนี่ยนะ ดวงตามันก็จะหลุดออกมานะมันก็เจ็บแสบเหมือนกันนะ แต่ว่าหมอนี่ก็เป็นห่วงพระราชาบอกว่าถ้าพระองค์เปลี่ยนใจนะข้าพระองค์สามารถเอากลับคืนเข้าไปได้นะ ตามันหลุดออกมาแล้วนะยังติดเส้นเอ็นอยู่ด้านนั้นเองบอกข้าพระองค์สามารถเอามันกลับเข้าไปคืนได้ขอให้องค์เปลี่ยนใจเถอะให้อย่างอื่นแทนเถอะ นะบอกว่าเราไม่เปลี่ยนใจแหละนะเธอรีบตัดไอ้เส้นนี้ออกไปนะเอาอีกข้างหนึ่งออกไปก็ตกลงก็ เอาดวงตาสองข้างไปใส่ให้พราหมณ์มองเห็นขึ้นมาได้นะ แล้วสมัยนี้ทำได้ไหมเนี่ย เพราะว่าอานุภาพฤทธิ์นะท้าวสักกะเขา นะอานุภาพเขานะก็ตกลงในสุดก็เลยสละให้ไปพวกประชาชนพวกพระมเหสีพระโอรสโอ้ร้องไห้เสียใจกันกลายเป็นพระราชาตาบอด นะแต่ตอนหลังท่านก็คิดว่าเอ๊ะเราเป็นพระราชาแต่ตาบอดไม่ควรจะปกครองบ้านเมืองนะ อยากจะไปบวชอยากจะไปอยู่ในสวนนะแต่ว่าด้วยอานุภาพนะที่พระองค์บำเพ็ญกุศลมากนะก็เลยตอนหลังก็ตาดีขึ้นมาแล้วก็ได้ตาที่สามมาด้วยนะ ให้ตาที่สามมาสามารถที่จะเห็นสิ่งที่มัน อยู่ในที่ลับอะไรต่างๆได้ด้วย นะ เนี่ยดูว่าอัธยาศัยของการที่ให้ นะให้จนกระทั่งอยากจะให้สิ่งที่มันหวงแหนที่สุดร่างกายนะหัวใจศีรษะนี่ท่านรำพันไว้นะท่านพรรณนาไว้ว่า พระองค์สละวัตถุเนี่ยภายนอกนี่ไม่ต้องสนใจหรอกแต่ว่าภายในเนี่ยดวงตาเนี่ยสละไปเนี่ยมากกว่าดวงดาวในท้องฟ้า เพราะว่า20ประสงค์ไขแสนกัปอยู่ว่ามันกี่ชาติอะ
โอ้ยนับไม่ได้
นะมันนับไม่ได้หรอก แล้วก็ศีรษะที่สงสนานไว้ดีแล้วประดับไว้ดีแล้วเนี่ยสละออกไปเนี่ยกองใหญ่อะเท่า นะภูเขา นะเท่าภูเขาอะใหญ่กว่าภูเขาอีก เนื้อที่สละให้ไปแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยแผ่นดินนี้ยังแพ้เลย เลือดที่สละออกไปเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทร ขนาดน้ำตาของเราก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรแล้วนะ แต่ของพระองค์เนี่ยสละเลือดไปมากกว่าแม่น้ำมากกว่าน้ำมหาสมุทรทั้งหลายนะฉะนั้นยินดีมากในการที่จะสละให้ทานจึงสามารถที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วดูสิว่า มีใครไหมที่ตายไปแล้วนะตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วก็จะมีคนตามน้อมระลึกถึงบูชาสักการะ มีเปล่าโยม สัก500 ปีก็จำอะไรไม่ได้แล้วหันอันตรธานหายไปแล้ว นี่ความจริงแล้วเนี่ยนะที่พุทธคยาหรือว่าพระเจ้าอโศกมหาราชทุกวันนี้นี่คนอินเดียไม่ค่อยรู้จักพระเจ้าอโศกมหาราชนะ ไม่รู้จักก็คือใคร เพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ยมันสูญหายไปจากอินเดียเลยนะ หมดแล้วจากอินเดียแต่ว่าที่กลับฟื้นคืนมาได้เนี่ยคือพระพุทธศาสนาเผยแพร่ไปในลังกาในพม่านะ ถึงเขาศึกษาพุทธประวัติศึกษามหาปริพานสูตรจึงกลับไปรื้อฟื้นโดยเฉพาะ ใครอนาคาริกะธรรมปาละ โหเป็นคนที่เสียสละมากๆเลย เขาได้ใครนะนันทะพระอะไรพระนัน พระอะไรเนี่ยที่ปิโตวาทีกับพวกอังกฤษอ่ะพวกฝรั่งอ่ะ ชื่อพระอะไรนันทะเนี่ย เป็นไอดอลของอนาคาริกะธรรมปาละเลยอ่ะนะแกก็ศึกษาพุทธศาสนาและเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะพวกลังกาพวกพม่านี่เขาจะพูดภาษาอังกฤษเก่งเพราะว่าเป็นอาณานิคมของอังกฤษใช่ไหม เนี่ยก็ไปต่อสู้กับพวกพราหมณ์มหันน่ะโดนทุบโดนตีโดนอะไรสารพัดเลยนะแล้วเขาก็เดินทางไปอเมริกาไปยุโรปเพื่อจะไปพูดในเรื่องพุทธศาสนาว่าเนี่ยพุทธคยาสังเวชนียสถานเนี่ยเป็นของชาวพุทธนะเขาก็เห็นใจพวกฝรั่งก็เห็นใจกันนะเขาก็ให้ทุนนะให้ทุนตอนหลังก็มาฟ้องร้องนะแล้วก็ในที่สุดก็ ท่านก็ภายหลังบวชนะตอนตายเนี่ยบวช นะบวชเป็นพระภิกษุแล้วก็หลังจากตายไปไม่กี่ปีนะเขาก็ตัดสินแล้วก็ให้พุทธคยากลับมาเป็นของพุทธได้ครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมดนะ คือผลประโยชน์แบ่งครึ่งกับพราหมณ์ เพราะที่ดินน่ะมันเป็นที่ดินของพราหมณ์ นะแต่ว่าประวัติเดิมคือเป็นของชาวพุทธเพราะฉะนั้นผลประโยชน์นี่แบ่งคนละครึ่งมีกรรมการคนละครึ่งคนละ4 คนนะดูแลพุทธคยาอยู่ ไอ้ตรงข้างหน้าพระพุทธเมตตาเห็นไหมจะมีกลมๆเป็นฐานอยู่อะ ไอ้ตรงนั้นนะอย่าไปโดนพราหมณ์ฮินดูมันหลอกให้ไปไหว้ตรงนั้น <laughs> ตรงนั้นเป็นที่ตั้งของศิวลึง นะเอาศิวลึงไปตั้งหน้าพระพุทธเมตตาเลยนะแต่เขาไม่ทำลายนะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นอวตารของพระนารายณ์ นะไอ้ ศาสตราจารย์คนหนึ่งไอ้สังฆราจารย์เนี่ยเขาแต่งคัมภีร์ขึ้นมาว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในอวตารของพระนารายณ์เพราะนั้นเขาก็ไหว้พระเจ้านะ แต่เขาไหว้ในฐานะเป็นพระเจ้าของเขา นะเพราะนั้นการศึกษาพระธรรมคำสอนนี่แหละจะทำให้ศาสนายั่งยืนในอรรถกถาปริพานสูตรพระเจ้าอรรถกถาท่านแสดงว่า วิหาร1,000อย่างเช่นมหาวิหารหรือเจดีย์ใหญ่โตเช่นพุทธคยาเนี่ยไม่สามารถรักษาพุทธศาสนาไว้ได้ แม้กระทั่งชั่วดื่มข้าวยาคูนะวัตถุไม่สามารถรักษาพุทธศาสนาไว้ได้นะ แต่คำสอนต่างหากจึงสามารถที่จะรักษาพุทธศาสนาไว้ได้พระเจ้าจึงสรรเสริญการบูชาด้วยการปฏิบัติบูชา นะคนที่จะปฏิบัติได้ก็ต้องศึกษาพระธรรมคำสอนนะศึกษาปริยัติ พม่าลังกาเขาศึกษาปริยัตินี่แหละเขาถึงรู้คุณของพระเจ้าแล้วเขาก็กลับไปรื้อฟื้นที่อินเดียนะอาศัยประเทศไทยแล้วด้วยอาศัยพวกต่างประเทศนะที่เขาเห็นใจนะเขาก็มาสนับสนุนในที่สุดก็รื้อฟื้นขึ้นมาแต่ว่า รื้อฟื้นเฉพาะวัตถุเท่านั้นนะ คำสอนไม่ได้รื้อฟื้น นะคำสอนนี่ไม่ค่อยมีตอนนี้ คนอินเดียที่เป็นส่วนใหญ่นะจะเป็นพวก จันทาน มานับถือพุทธศาสนาเพราะว่าดร.เอ็มเปกา เป็นจันทานแล้วก็เป็นคนที่รื้อฟื้นคือไม่ยอมนับถือฮินดูอีกต่อไปเพราะโดนฮินดูข่มขู่นะโดนเบียดเบียนถ้าจนเขาแทบอยากจะไม่ได้เรียนเลยแหละนะแต่ว่าก็อาศัยครูคนหนึ่งที่ใจดีเป็นฮินดูเป็นพราหมณ์นะให้เขาใช้นามสกุลเอ็มเปกา ในสุดเขาก็เรียนจบแล้วก็กฎหมายของอินเดียทุกวันนี้ก็เอ็มเปกาเป็นคนเขียนนะก็เป็นอธิบดีกรมไอ้นี่แหละกฎหมายตุลาการอะไรเนี่ยนะ ก็ นำพวกจันทานทั้งหลายตั้ง 3-4 แสนคนนะ ปฏิญาณตนเป็นชาวพุทธปัจจุบันนี้ในอินเดียนี่มีชาวพุทธเป็น10 ล้านแล้วนะ
ใช่
1% ได้ไหมคะ
เอ้ยเลย
ก็
ไม่แน่ไม่
ไม่รู้เท่าไหร่นะเยอะเขามีตั้งพันกว่าล้าน
เมื่อก่อนอ่ะใช่แต่ตอนนี้
เขามีตั้งพันกว่าล้าน นะ
มาเออ
ตอนนี้เป็นหลายสิบล้านแล้ว
ได้เยอะ หลายสิบล้านแล้วตอนเนี้ย
นะหลายสิบล้านคนนะ
แค่เนรูเขาก็นับถือศาสนาพุทธ
เป็นจันทานส่วนใหญ่เป็นจันทาน
ใช่เหรอ
เนรูค่ะนับถือศาสนาพุทธ นายกของอินเดีย
ก็อันเนี้ยนะให้รู้ว่าคำสอนเท่านั้นก็คือศาสนาการรักษาศาสนาก็คือรักษาคำสอนปริยัติจึงทำให้มีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ถ้ามีการศึกษาถูกต้องจึงมีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะการปฏิบัติที่ถูกต้องก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ถึงปฏิเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ยุคนี้ให้รู้ว่าการบรรลุเนี่ยเป็นยุคยุคด้วยนะ กาลสมบัติเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งเท่านั้น นะหลังจากที่คำสอนเนี่ยหมดไปจะไม่มีการบรรลุถ้าคำสอนยังอยู่ก็ยังมีโอกาสบรรลุได้แต่ขึ้นอยู่กับความนิยมด้วย ค่านิยมด้วยนะ ถ้าค่านิยมของคนไม่อยากปฏิบัติหรือไม่อยากศึกษาถ้าไม่อยากศึกษาให้ถูกต้องเนี่ยแล้วไปปฏิบัติมันก็จะเริ่มพลาดแล้ว พอพลาดเพี้ยนไป การบรรลุไม่มี ก็ไม่มีคนมาบอกข้อปฏิบัติที่ถูกต้องสอนข้อปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องต่อไปเรื่อยๆเราก็จะไม่เห็นคนที่บรรลุจริงๆนะยุคนี้ไม่มีพระอรหันต์ที่เหาะได้ใช่ไหม แต่พระอรหันต์ที่เหาะไม่ได้ล่ะ เราก็ไม่รู้อีก นะพระอริยบุคคลพระอนาคามีพระโสดาบันพระสกทาคามี มีอยู่จริงๆแต่อยู่ที่ไหนล่ะใครล่ะ ถ้าโยมได้บรรลุ โยมอยากจะบอกข้อปฏิบัติที่ถูกต้องไหม มันก็ต้องมีลูกศิษย์บ้างแหละใช่ไหมแล้วถ้าบอกข้อปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยมันก็ต้องตรงกับพระไตรปิฎกหลักคำสอน แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครมาบอกข้อปฏิบัติที่มันจะตรงกับคำสอนจริงๆเลยอ่ะมีแต่ว่ามันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างใช่ไหมมีคนที่อ้างตัวเป็นพระอรหันต์เยอะ นะลูกศิษย์ลูกหาก็ยกย่องให้เป็นพระอรหันต์เยอะพระอรหันต์ขี่เครื่องบินก็ยังมีเลย ใช่ไหม แต่ว่ามันคำสอนมันไม่ตรงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฝากชีวิตของเราไว้กับใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้ เราก็ต้องฝากไว้กับพระรัตนตรัยแล้วพระรัตนตรัยอยู่ตรงไหนนะ อยู่ที่ไหน มันไม่มีที่อื่นเนี่ยพระรัตนตรัยไม่ใช่พระพุทธรูป พระรัตนตรัยไม่ใช่พระบรมสารีริกธาตุนะ พระรัตนตรัยเนี่ยคือคำสอนที่ทำให้เรารู้คุณของพระพุทธเจ้าที่เราไหว้พระธาตุเนี่ยเราไหว้คุณนะไม่ได้ไหว้เม็ดพระธาตุนะ ไหว้พุทธรูปคือไหว้คุณ คุณเหล่านั้นเนี่ยเราศึกษามาจากพระไตรปิฎก มาจากอรรถกถาทั้งหลาย งั้นการทรงคำสอนนี่แหละจะเป็นการทรงศาสนาแล้วก็ทำให้เราไม่เลอะเลือนนะเกิดไปในภพใดชาติใดเราก็ยังจะแสวงหาคำสอนเหล่านี้แล้วมาเจอพระพุทธเจ้าพระเจ้าสอนคำสอนตรงกันเราก็สามารถที่จะปฏิบัติแล้วก็บรรลุได้นะ พระโพธิสัตว์ก็จะยินดีนะที่จะนะเป็นมิตรเป็นที่รักของยาจกทั้งหลายเป็นผู้ที่ชอบให้อันหนึ่งเราเมื่อให้อยู่แม้ให้แล้วก็ปลื้มใจปีติโสมนัสนะ เป็นที่รักของยาจกแล้วก็ ทำยาจกให้เป็นที่รักด้วย แม้ไม่ขอก็อยากจะให้นำของไปด้วย ยาจกไม่ขอเพื่อนำไปก็พึงให้โดยรู้ใจของยาจกทั้งหลายได้อย่างไร นะแล้วก็ สามารถสละอวัยวะหรือว่าชีวิตของตนเพื่อให้ยาจกนำไปได้ก็ได้ อีกอย่างหนึ่งควรทำจิตให้เกิดขึ้นโดยไม่มีความมุ่งหวังในประโยชน์ว่าชื่อว่าประโยชน์นี้ย่อมติดตามทายกผู้ไม่มีความเพ่งเล็งไปเหมือนตั๊กแตนติดตามคนขว้างผู้ไม่มีความมุ่งหวัง นะ สาบาลีว่าไง ถ้าโยมเข้าใจอาตมาก็จะชื่นชมมากเลยโยม เพราะอาตมาอ่านแล้วอ่านอีกอาตมาก็ยังจะไม่ค่อยเข้าใจเลย ยะถาตังนิระเปกขังเขปะกังกิตะโก กิตะโกแปลว่าตั๊กแตน นิระเปกขังแปลว่าผู้ไม่เพ่งเล็งเขปะกังแปลว่าผู้ขว้างไป ผู้ที่ไม่มีความเพ่งเล็งแล้วขว้างไปแล้วตั๊กแตนมันก็ติดตามคนขว้างไปด้วย หมายความว่ายังไงโยม ไม่รู้เรื่องเลย นะโยมเก่งมากเลย ที่อาตมาว่าโยมเก่งเพราะว่าโยมยังรู้ว่าโยมไม่รู้เรื่อง แสดงว่ามันเป็นความรู้นะโยมนะ เพราะบางคนรู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้ ใช่ไหมแต่เรายังรู้ว่าเราไม่รู้แสดงว่าเราก็ยังเก่งนะ จับใจความนี้นะว่าชื่อว่าประโยชน์นี้ย่อมติดตามทายกผู้ไม่มีความเพ่งเล็งไป คือถ้าเราไม่โลภอ่ะเราไม่อยากได้อ่ะแต่ว่าเราเป็นคนให้อ่ะ ประโยชน์จากการที่เราให้อ่ะมันจะติดตามเราไปไหม
ได้
เพราะฉะนั้นตอนเด็กๆกันมาเคยเล่นนะมาจับตั๊กแตนจับผีเสื้อจับอะไรบางทีเราก็ขว้างมันไปมันก็วิ่งมาหาเราอ่ะ
เออ
ใช่ไหม มันมองไม่เห็นนะเพราะว่าตั๊กแตนมันไม่ได้วิ่งมาหาเราบ่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราขว้างมุมแมลงไปล่ะ
โน มากับ
ได้กลับมาไหม
กับ
เพราะฉะนั้นยิ่งให้ยิ่งได้
ได้
เคยได้ยินป่ะ
เคยบ่อย
นะยิ่งให้ยิ่งได้นะอย่างแรกคือได้ความสุขใจไหม
ความสบายใจได้
นะได้ความสุขใจได้ความสบายใจได้มิตรไหม
ได้
ได้เพื่อน
ได้
ใช่ไหมแล้วก็ได้บุญ
ได้บุญ
ได้วิบากที่เป็นกุศลวิบาก นะแต่ว่าปรึกษากับพระอาจารย์หมอแล้วว่า เอ๊ะไอ้มุมแมลงภาษาบาลีมันจะว่าอย่างไง
เปรียบที่กระแต
แต่อาตมาว่านะเกิดมาทีแรกก็นึกไปไงเอ๊ะตั๊กแตนนี่คุยกับอาจารย์มหาพยอมแล้วนะ แต่น้องคิดไม่ออก อาตมาก็นึกเอ๊ะตั๊กแตนมันจะติดตามคนขว้างไปยังไง นี่ถ้าเกิดเป็นมุมแมลงอันมาก็เข้าใจว่าไอ้มุมแมลงสงสัยเขาจะตั้งชื่อว่ามันเป็นแมลงชนิดหนึ่งแต่มันเป็นมุม
ไม่ใช่นะคะบูมบูมบีเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้แล้วมันเป็นภาษาอังกฤษ แต่ทีแรกอันมาก็นึกภาษาไทยไง มันเป็นอ๋อมันเป็นมุมแมลงมันก็จะเป็นมุมมุมเรียงๆแล้วก็บินได้ก็เลยเรียกมุมแมลงใช่ไหม นะแต่ความจริงแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะมุมเบอร์แรง
บูมค่ะ
นะ
อันนี้เหมือนกับเป็นการให้แล้วไม่เอาคืนนะฮะท่าน
BOOM
ใช่
คือให้จริงๆเลยให้แบบว่าขว้างไปเลยทิ้งไปเลยเลยฮะ
นั่นแหละ
ที่จะไปเอาได้รับคืน
แต่ว่าวิบากใช่
แต่มันตาม
มันก็จะกลับมาไงแต่ว่าไอ้ตั๊กแตนมันมองไม่เห็นชัด
เพราะว่าเวลาให้ส่วนใหญ่เราจะให้แล้วจะเอาคืนไง
ใช่
แต่ว่าถ้าเป็นมุมแมลงเนี่ยมันจะเห็นชัดนะ
เราจะให้ไม่เอาคืน
แต่กลับมาด้วย
เห็นชัด
มันไม่มีใคร
วิบาก
นะเอาไมค์ไปเห็นมาจะให้โยมแสดง
นะที่ให้แล้วไม่เอาคืน
เออแสดงกันอยู่สองคน เห็นไหมเห็นไหม
มุมแมลงนี่มันเป็นอาวุธของ ชนเผ่าอบอริจินใช่ไหม
ใช่
นะที่ออสเตรเลียแต่ความจริงแล้วที่อื่นก็มีนะที่อื่นเขาไม่เรียกว่ามุมแมลง นะเขาเรียกไปอีกคนละอย่างคนละอย่างนะบางคนเขาบอกว่าเอาไว้ปาจิงโจ้แต่ความจริงแล้วจิงโจ้มันตัวใหญ่ไอ้มุมแมลงไม่สามารถจะไปน็อกจิงโจ้ได้หรอกเอาไว้ปาแมลงไอ้นก ไล่นกให้มันติดอะไรพวกนี้นะแล้วมันเป็นคุณสมบัติพิเศษแสดงว่า คนชาวเผ่าในอดีตที่ก็มีสติ นะมีความสามารถใช่ไหม มีความสามารถจะเรียกว่าสติก็ไม่ได้มันเอาเข้าไว้ฆ่าสัตว์ แต่เขามีวิวัฒนาการสามารถที่จะสร้างอาวุธขึ้นมาในการที่จะปาไปแล้วมันกลับมาได้อะ แล้วก็เนี่ยอรรถกถาท่านก็ช่างวิจิตรนะ แต่ว่าท่านใช้คำว่าตั๊กแตนเนี่ยมันก็เลยไม่เห็นภาพเลย นะเดี๋ยวอีกหน่อยเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเป็นมุมแมลงดีกว่าเดี๋ยวให้พระอาจารย์ เรียนบาลีไปตั้งมาว่ามุมแมลงนี่มันน่าจะ ชื่อว่าอะไร
บูมแมลง
นะมุมแมลงปลาแล้วกลับมาหาตัวเอง นั้นเราให้ทานทานนั่นแหละกลับมาหาเรา นะคนรวยก็คือคนที่ให้ทานมาในอดีต ถ้าคนไหนไม่ค่อยรวยก็แสดงว่ายังให้ทานมาน้อยหรือว่า อาจจะผลบุญยังไม่มีกำลังที่จะให้ผลนะคือทำทานมาแล้วเยอะแต่ว่ามันยังไม่ได้ปัจจัย นะไม่แน่นอนนะแต่ว่าถ้ายังไม่มีทรัพย์ยังยากจนอยู่ก็แสดงว่าผลบุญยังไม่ให้ผล นะหรือว่าให้ทานมาน้อยเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นเป็นไรเราก็เริ่มใหม่ นะเริ่มฝึกในการที่จะให้ แต่ว่าไม่ได้เน้นนะในการที่จะต้องให้วัตถุมากๆหรือว่า เน้นว่าอยากจะรวย แต่เน้นว่าที่ทำให้จนเพราะความตระหนี่และความโลภ เพราะฉะนั้นเราจะต้องสละความตระหนี่สละความโลภมีอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆอ๋อนี่เป็นที่ตั้งความตระหนี่นี่เป็นที่ตั้งความโลภนั้นสละไปเพื่อจะกำจัดความตระหนี่และความโลภอันนี้แหละมันเป็นยิ่งให้ยิ่งได้ นะได้หลายต่อเลยถ้าให้เพราะอยากรวยอันนี้ได้ไม่ได้หลายต่อหรอกนะ เพราะว่าไม่ได้สละกิเลส แล้วก็ผลวิบากน้อยด้วยนะ แต่ถ้าเกิดให้เพื่อสละความตระหนี่และความโลภเนี่ยวิบากมาก นะแล้วก็สามารถทำให้ถึงพระนิพพานด้วยถ้าให้เพื่อจะได้วิบากไม่เป็นบารมี แต่ต้องให้เพื่อกำจัดกิเลสอันนี้ถึงจะเป็นบารมีนะ แล้วผลก็แตกต่างกันด้วย อันหนึ่งผิว่าผู้ขอเป็นบุคคลอันเป็นที่รักพึงให้เกิดโสมนัสว่า ผู้เป็นที่รักขอเรานี่ให้ง่ายใช่ไหมแต่ปกตินี่เป็นที่รักก็ให้ได้ง่ายๆแต่ต้อง ระวัง นะระวังอะไร โลภะเห็นไหม โลภะเพราะคนเป็นที่รักของเราส่วนใหญ่แล้วโยมให้เงินลูกให้ด้วยกุศลหรือให้ด้วยโลภะ
ด้วยโลภะ
กุศล
ฮะ
ไม่ให้ลูกจะให้ด้วย
ให้ด้วยรักเนี่ยรักด้วยอะไรแหละมีรักสองอย่างรักด้วยโลภะกับรักด้วยเมตตา
ลูกจะเมตตา
นะเมตตาใช่ไหมเราให้คนอื่นแบบลูกให้ลูกไปได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวก็แสดงว่าเมตตาไม่เสมอกันเนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นนี่นะถ้าโยมไม่มีโยนิโสมนสิการนะให้รู้ว่าให้ลูกด้วยโลภะ นะถ้าโยมไม่มีโยนิโสมนสิการเพราะว่าโยมให้คนอื่นไม่ได้แบบให้ลูกนี่ ถ้าโยมให้ลูกแค่นี้ถ้าคนอื่นมาเอาเพื่อนลูกมาด้วยเอาไปด้วยนะนี่แสดงว่าเราเมตตาเสมอกันเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราให้ลูกได้แต่ให้คนอื่นไม่ได้หรือว่าให้ลูกมากกว่าให้คนอื่นน้อยกว่าแสดงว่าความรักไม่เท่ากันแล้วความรักของลูกเนี่ยเจือด้วยโลภะ ปกติแล้วสุนัขมันก็จะให้ลูกมันกินนมใช่ไหมแต่ปกติแล้วมันยอมให้ลูกคนอื่นกินนมไหม
ไม่
ไม่ยอมนอกจากสุนัขตัวไหนที่มันใจดีจริงๆนะถ้ามันให้ลูกตัวอื่นกินนมได้แสดงว่ามันเป็นกุศลนะแต่ที่ให้ลูกของตัวเองกินนมเนี่ยเป็นสัญชาตญาณเป็นโลภะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่จะให้ของคนหรือให้ลูกเนี่ยนะเราก็ควรจะต้องมีโยนิโสมนสิการว่าอ้าวเราทำบุญมาร่วมกันนะเป็นหน้าที่ของเราเป็นจาริตศีลในการที่จะต้องดูแลลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันให้เธอเนี่ยนะเธอต้องมีคุณธรรมนะถ้ารักษาศีลนะมีโอกาสต้องทำบุญต้องศึกษาธรรมะถ้าเราโยนิโสมนสิการอย่างนี้ก็เป็นกุศลเป็นการให้ด้วยเมตตานะ ถ้าคนที่เป็นที่รักให้ก็ดีใจนะว่าคนที่เป็นที่รักขอเรานะ แม้ผู้ขอเป็นคนกลางๆคือไม่ได้เป็นที่รักหรอกแต่ก็ไม่ได้รังเกียจนะไม่ได้เกลียดกันพึงให้เกิดความโสมนัสอีกว่ายาจกนี้ขอเราขนาดไม่คุ้นเคยเขาขอเราดีนะเนี่ย นะแต่ปกติจะให้ไหม ถ้าไม่รู้จักกันแล้วก็มาขอเนี่ยนะเดินกลางถนนแล้วก็มาสะกิดด้วย ป้าป้าขอตังกินข้าวหน่อย ให้ไหม อ๋อให้นะแสดงว่าเขาลำบากแล้วเราก็มีอัธยาศัย นะ
ไม่ขอยัง
อ้าว ก็ย่อมเป็นมิตรนะถ้าเกิดเขาเป็นคนกลางๆไม่รู้จักกันด้วยแล้วมาขอก็ ย่อมเป็นมิตรด้วยการบริจาคนี้แน่แท้คือก็ให้เราคิดนะว่าถึงแม้ไม่รู้จักกันเป็นคนกลางๆก็มาขอเราก็จะได้เป็นมิตรกันไง นะจะได้เป็นเพื่อนกันไง แม้ผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักของยาจกทั้งหลายใช่ไหม นะดันโตปิหิยาจกานังปิโยโหติอันนี้เป็นอรรถกถานะถ้าพุทธพจน์นี่ท่านว่ายังไง ทัทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ยาจโกอปิโยโหติ ผู้ขอย่อมไม่เป็นที่รัก ใช่ไหมถ้าโยมอยากจะให้ใครเกลียดเนี่ยนะไม่ยากเลย นะขอหน่อยสินี่ขอเงินสักหมื่นทีเนี่ย นะไม่มีจะกินไม่มีจะใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ความเกลียด นะเขาก็จะไม่รักก็จะหนีหน้าเราเลยนะ จะให้เกลียดนี่ไม่ยากหรอก มี พระภิกษุนะไปอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งมันก็มีนก ตอนกลางคืนเนี่ยนกมันก็จะมาบินแล้วก็มาเกาะที่ต้นไม้ก็จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเสียงดังลั่นพระภิกษุภาวนาไม่ได้นอนก็ไม่หลับด้วย ก็เลยไปทูลถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าข้าพระองค์จะหาที่อยู่ใหม่แล้วเนี่ยนกมันมารบกวนมาก พระเจ้าบอกเธอไม่อยากให้สัตว์เหล่านั้นนะมารบกวนหรือบอกใช่พระองค์อยากจะอยู่เงียบๆปฏิบัติธรรมะบอกว่าไม่ยากหรอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนเที่ยงคืนนะ ให้เธอเนี่ยออกไปนะยืนที่แถวต้นไม้นั่นน่ะแล้วก็เปล่งวาจา3 ครั้งนะว่านกทั้งหลายที่อยู่ในละแวกนี้เราขอขนตัวละขน ให้พูด3 ครั้ง นะ3 วันนะ
ไม่มาแล้ว
และไอ้นกเนี่ยมันฟังภาษาบาลีรู้เรื่องเลยนะ นะก็ไปพูด3 วันตอนเที่ยงคืน ตกลงว่าวันที่3ปุ๊บนกหายหมดเลย
กลัวเสียคน
นะขนาดสัตว์เดรัจฉานก็ยังไม่ชอบเลยนะพระพุทธเจ้าก็สอนพระภิกษุว่า อย่าขอเพราะว่าการขอไม่เป็นที่รักของใครทั้งหลายโดยเฉพาะของพระภิกษุนะ พระภิกษุขอจะจัดนี่นะเขาหนีนะ มีสิกขาบทบัญญัตินะข้อไหนครับ เรื่องทำเสนาสนะใช่ไหม ทำกุฏิเกินประมาณ นะทำกุฏิเกินประมาณพระภิกษุเนี่ยชอบไปขอโยมโยมช่วยหาเสามาให้หน่อยหาหินไปให้หน่อยอันนี้ไม่ได้ขอปัจจัยสี่นะโยมอย่างนี้เรียกว่าขอแรงงาน นะพระภิกษุสามารถขอแรงงานโยมได้นะแม้ไม่ใช่ญาติแม้ไม่ใช่คนปรนนานะโยมช่วยมาประเคนนี้หน่อยไม่รู้จักกันหรอกไม่ได้ปรนนาไปด้วยนะโยมช่วยเอาดินตรงนั้นมาวางไว้ตรงนี้หน่อยสินะโยมมีเสาหินมีอะไรไหมนะพวกนี้ไม่จัดว่าเป็นปัจจัยสี่นะ คราวนี้พระภิกษุก็ไปขอตอนนั้นอาจจะยังไม่บัญญัติเรื่องของการขออะไรมากนะก็ไปบอกว่าโยมนะต้องการหญ้าต้องการหินนะต้องการอะไรต่างๆโอ้โหตอนนี้โยมเขาก็ทำงานของเขาอะนะเขาก็เบื่อพระมาขอบ่อยมากเกิน พอเห็นพระมานี่ก็หลบกันแล้ว นะพอดีพอรุ่งสางบางทีแล้วพระก็ไปนะบังเอิญพระไม่ได้ไปหรอกแต่ว่าแม่วัวมันออกมาแล้วสีมันคล้ายๆพระ โยมก็วิ่งหนีกันแหละ ก็เลยตอนหลังเนี่ยมีพระภิกษุเข้าไปในหมู่บ้านนี่ชาวบ้านก็ไม่ใส่บาตรหรอก เขาก็กลัวกันก็เลยตอนหลังก็ไปเฝ้าพระเจ้าแล้วก็นะทูลพระเจ้านะเนี่ยบอกว่าญาติโยมเขาไม่ได้เลื่อมใสเนี่ยเขาหนีพระภิกษุกันนะสาเหตุก็คือพระภิกษุชอบไปขอนะไปขอแรงงานไปขอนู่นขอนี่พระเจ้าก็เลยบัญญัติสิกขาบทเนี่ยว่า ห้ามไปขอคือทำกุฏิเกินประมาณไม่ได้เกินประมาณก็เท่าไหร่12 ศอกใช่ไหม ยาว12 ศอกนะกว้าง7 ศอกคืบหรือศอกคืบนะ กว้าง7 คืบยาว12 คืบ นะวัดในร่มในโหคืบพระสุคตโยม นะคืบพระสุคตมัน3 คืบของเรานะ คืบหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย นั่น คืบหนึ่งมันจริงๆแล้ว25 เซนนะคืบช่างไม้นะ คืบช่างไม้แต่คืบของพระสุคตนี่8 นิ้วพระสุคตเป็นเท่าไหร่ นะยาวนะยาวคืบของพระสุคตเท่ากับ3 คืบของเรา ก็บัญญัติสิกขาบทว่าไม่ให้ขอมาก นะขอถ้าทำกุฏิเกินประมาณเนี่ยต้องอาบัติสังฆาทิเศษเลยนะแต่ว่าต้องเป็นกุฏิเพื่อตัวเองถ้าทำให้สงฆ์นี่ไม่เป็นไรแต่เกิดทำให้ตัวเองเนี่ยนะทำให้เกินประมาณไม่ได้ให้สงฆ์ไปชี้ที่ให้พวกนี้ก็จะมีอาบัตินะ อาบัติสังฆาทิเศษ เพราะฉะนั้นคนขอไม่เป็นที่รักแต่ว่าผู้ให้กลับเป็นที่รักนะไอ้สงการให้มีกี่ข้อจำได้ไหม ไอ้สงการให้